เนื้อปูนี่ อันนี้ผมปาดกินกับข้าวเหนียวครับ อันนี้เนื้อปูนะฮะ
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห เนื้อปูเป็นเส้นๆ
รัก อือหือ
อื้อหือ
หอม
โอ้ อันนี้เป็นไข่ปูนะฮะ อันนี้ผมปาดให้ดูนี่ นี่ดูไข่ปูนี่
ไหน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นก้อนๆ เป็นเม็ดๆ
อือหือ
อืม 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 ดูไข่ปูหอม
กรึบกรึบปะ
ไข่ปูหอมมาก คือมันจะเผ็ด เผ็ดเค็มหวานอะ
อ่า
โอ้โหอร่อย แล้วแบบมันๆเลยนะครับ
โอ้โหสองอย่างเลย
เออ
อือหือ
อืม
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 โอ้โหติดนิ้ว
ไปละ อืม
อืม อืม
อืม
โอ้โห
กลัวไม่อิ่ม มันอร่อยมากนะครับ
ฮะปาดอย่างนี้
โอ้เป็นน้ำพริกที่กินกับข้าวเหนียวโคตรเข้ากันเลย
อืม
อืม อืม
อื
อืม
ม โอ้
อืม
ย
อืม อืม
อืม
อืม อืมก็อร่อยอืม
<laughs>
อืม มันฟินอ่ะ โอ้ใครกินได้แบบนี้นะบอกเลยว่ามีความสุขมากอ่ะ จริง
อ่าแบบนี้
อืม อืม อ๋อ
อืม
กินง่ายๆ กลืนไวๆนะฮะ
โอ้โห
อืม อืม
อืม
อืม อืม
ล้นล้นเลยนะอันนี้ อ่า
อื ม นี่คู่นี้เลย เจ๊เล็กนะครับ
อ่าเจ๊เล็กจัดไปจ้า
เนื้อปูม้าไข่ปูม้า